ไปอีกไปยืนในแดดน่ะ
จะไปทางนี้หรือไปทางนู้น
ทางไหนก็ได้นำเลย
ทางนี้กันไปทางย่าๆเดี๋ยวค่อยเจอทางนู้น
นี่ไงไปดูปูน้องเขาทำอะไรดีกว่า
หมดแล้ว
อู้
ปะมะกุเทศต้องคุยเก่งๆบอกปลาบินบอกสิลูกโอ้ยดูทำหน้าใส่
อันนี้อะไรเนี่ย นี่ไงมา
โอ้มะกุเทศทำไมฟันไม่มีเลย
นี่ปลาอะไร ปลาอะไรนี่
กระเบน
กระเบนนี่ล่ะในถังนี้คืออะไร
มากลัวกลัวกลัวทำไมลูก เอาแล้วตีแม่ทำไมอ่ะ
กลัวปืน
เอากลัวปืนเอาอธิบายหน่อยดิปูอะไรนี่
เอาช่างให้ลุงอด
ฮะ
ปูอะไรนี่
ปู ก็เรียกปูนี่ไง
ปูอะไร
น้ำมันมาก
มันเป็นปูทะเลอย่างนี้อะครับ
อ๋อปูทะเล
มันเป็นไอ้ที่วางปลาบ่อครับ
วางปลาดักปลาอะไรดักปูหรือดักปลา
ปลาตรงเนี้ย
ปลา โอเค
ปลาบ่อไอ้พวก
ไปเดินไปดิ
ไปสุดได้ แต่
ไป
มันมีจระเข้พวกรูอย่างนั้น
อ๋อมีจระเข้เหรอ
จระเข้
ไปดิกลัวอะไรน้ำมันลงแล้วจระเข้ไม่อยู่แล้ว
เอ้ย
ใครบอกว่ามีจระเข้อ่ะ
เอาจริงเลย
จริงเหรอ
มันคานได้
ใครบอกว่ามีจระเข้
เอาลองเข้ามาแก้มดิ
ป่ะลองไปดูหน่อยดิหน้าปลาเป็นยังไงไม่เคยเห็นเหมือนกัน
นี่ไง ลุงสนนพายเรือไหม
ว่าพรือ
แค่มาดูเลย
แค่คนไทยอ่ะ
คนกรุงเทพ
เอาของเทพอ่ะเอาไม่ใช่แค่กันนะ
<laughs>
บอกให้พี่ทศถือไฟ
นี่ใกล้ๆนี่ไฟนั่นแหละนั่นก็ตักเลยยก ไม่ทันเดี๋ยว รอใหม่รอใหม่ ปัดหน้าว่ะ
ไหนอ่ะ
ระวังมันกัดเด้อเคยโดนแล้ว
เอามันกัดได้ด้วยเหรอ
กัดเจ็บมากด้วย
จับหนวด
ไม่แต่ถ้าจับไม่เป็นอ่ะ
ไฟหลบหน่อยไฟหลบหน่อยสว่างโอเคนั่นแหละโอ้โหสวยงามครับโอเคใส่ได้